แนะนำตัวหน่อยครับ
จอห์นสอนลุวัฒน์ครับ
อ่าพี่จ้อนเราอยู่เขตตำบลอะไรครับเนี่ย
เขตตำบลบางไทรป่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
อ๋อนะอยู่เขตบางเลนนครปฐมนะครับ
ครับ
และไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรครับ ดูเหมือนเหมือนมันอยากเข้ากล้องมากเลย
หนึ่งเข่ง
<laughs> นะครับ อ่าพี่จ้อนอ่าแปลงนาข้าวกี่ไร่
สิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่ พันอะไรครับเนี่ย
พันหกหนึ่ง
กขหกหนึ่งตอนนี้ข้าวเขียวๆสวยๆแบบนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งนะปีนี้แสดงว่าต้องมีอะไรเด็ดๆแน่นอน เริ่มต้นอะไรยังไง
ก็ใช้ บาว
ใช้บาวแน่แน่นอนใช้ไปกี่ขวดครับ
สามขวด
สามขวดนะครับหมักไปกี่วันเนี่ยพี่หมักไปกี่วัน
หมักไปครึ่งเดือน
สิบห้าวัน
ครึ่งเดือน สิบห้าวัน
ประมาณนี้เนาะนะครับสิ่งที่ได้จากการหมัก ด้วยบาวปรับสภาพดินด้วยบาวเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดินดำดี
หนึ่งดินดำดีสอง
ก็ ดินมันใช้พอใช้ได้อะ
อ๋อดินมันพอใช้ได้แล้วอาการน้ำสนิมอะไรอ่ะมีไหม
น้ำสนิมมันเบาไปเยอะ
อ้าวมีน้ำสนิมด้วยเหรอ
มี
อ๋อแล้วเป็นไงน้ำสนิมพอเราใช้แล้ว
พอใช้แล้วน้ำมันในในในน้ำมันใส
อ๋อน้ำมันใสไม่เป็นน้ำสนิม
ใส ไม่เป็น
แล้วพวกวัชพืชข้าวดีข้าวเด้งเป็นไง
ก็
มีไหมแต่ก่อนมีไหม
ก่อนมี
แล้วตอนนี้มันลดลงไหม
ตอนนี้ก็ลดลงไปหน่อย
อ๋อ แสดงว่าอยู่ในเกณฑ์เป็นยังไงครับพึงพอใจไหม
พึงพอใจอ่ะ
อืมนะครับโอเคเลยเนาะนะครับแล้ว มีการบำรุงการฉีดพ่นฮอร์โมนอะไรยังไงบ้าง
ก็ใช้ ไอ้โฟทีอยู่
อ่านี่ไง
เพิ่งใช้ไป
นี่ นี่นะเห็นนะฉีดไปกี่ครั้ง
เพิ่งฉีดไปเที่ยวเดียวเอง
ฉีดไปเที่ยวเดียว
<laughs>
<laughs> ปกติข้าวสี่สิบห้าวันเราต้องใส่ปุ๋ยกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ก็จะใส่เที่ยวสองอยู่อาทิตย์หน้าเนี่ย
อืมนะครับแล้วเรามีการใส่ปุ๋ยน้อยลงไหม น้ำหนักมือเนี่ยเราคิดว่าน้อยลงไหมจากสภาพข้าว
ก็น้อยลงเพราะว่าน้อย
อืมน้อยลง
เพราะข้าวงามเราก็ใส่น้อยลง
ใช่ไหมเพราะว่าข้าวมันงามเขียวสวยแบบนี้เราก็ต้องใส่น้อยลง
ใส่น้อยลง
นะก็ถือว่าเป็นการช่วยลดต้นทุนไปด้วยเนาะ
ช่วยลด
อ่าฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะฉีดครั้งที่สองต่อไป
ก็จะฉีด ครั้งที่สองในอาทิตย์หน้านี่เนี่ย
อืมนะครับก็คือใช้ไปเรื่อยๆ
ใช้ตัวนี้
อ่าโอเคโอเคนะครับ สิ่งที่เราใช้ไปบาวสามขวดแล้วก็โฟทีที่ฉีดพ่นไปคิดว่ามันถูกแพงอะไรยังไงบ้างครับ
ก็พอใจอ่ะ
พอใจนะครับมันคือจับต้องได้ นะครับอยู่ในราคาที่เกษตรกรซื้อได้
ได้
แล้วนี่ผมแอบขุดข้าวมาดูครับรากสวยงามมากครับท่านผู้ชมนี่ฮะ
ขาวเจี๊ยบเลยฮะ
เออขาวสวยเนาะรากอวบอ้วนดีมากครับแล้วแตกแขนงดีมากครับอันนี้กอเดียวนะครับผมขุดมากอเดียวครับ
<laughs> ก็เดียว
นะครับกอเดียวนะไม่ใช่เอาหลายต้นมารวมกันนะครับไม่ใช่นะฮะอันนี้จากกอเดียวครับเนี่ยยังติดกันอยู่เลยครับเนี่ยฮะ นะครับนี่รากเขาอวบอ้วนด้วยครับสวยงามนะรากขาวสวยด้วย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามดูเนาะว่าจะได้ข้าวสักเท่าไหร่สิบเจ็ดไร่รอบที่แล้วได้ไปกี่เกวียน
ได้ไปสิบสองเกียน
สิบสองเกวียนเองเหรออ่าเอาเอาใจช่วยขอให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นแต่แน่นอนตอนนี้ข้าวเขียวสวยงามนะครับมีความสมบูรณ์อย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามดูวันนี้ผมณัฐพงษ์ วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณพี่จอนมากสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ